อ่าอ่าก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านได้เลยนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาสอนทำอะไรดีปืนเลเซอร์ มันใช่ปืนเลเซอร์ก็ไม่ใช่มันเป็นที่ป้องแบบ ตัวอะไรมามันจะแบบ เป็นตัว guardian นะเดี๋ยว วางไม่ได้แป๊บนึงนะ มันเป็นตัว guardian นะครับอ่า ตัว guardian แบบนี้นะ guardian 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 เวลาแบบใครเดินผ่านแบบหมดชีวิตน่ะมันจะ จ้องตัวเราก็ ดูด ก็ไอ้นั่นเลยนะครับ ก็ก็จะ โอ้จะพูดติดติดอัดอัดทำไมเนี่ย นะครับ อ่าของที่ต้องมีก็คือในนี่เลย หนึ่ง spawn guardian นะครับก็ water bucket ก็ cobblestone wall อ่านไม่ออก <laughs> นี่ก็อ่านไม่ออกอันนี้ก็อ่านไม่ออกอ่ะที่ตามนี้ ก่อนแรกนะครับให้ท่านผู้ชมทำแบบนี้ สามบล็อกนี่ ให้เป็นแบบนี้เลยนะครับอ่ะก็วางนี่มานี่มา วางไอ้นี่ แค่นี้ ก็ ตกแต่งไปได้บ้างอะไร ก็ตกแต่งไปนะครับอ่าแล้วแต่สไตล์คุณเลย ผมจะตกแต่งแบบนี้ อ่าก่อนนี้ ก่อนนี้ ก่อนนี้เอ้ยเดี๋ยว ก่อนนี้แค่นี้แล้วนะครับอ่าเสร็จแล้วก็ใส่นี่ลงไปเลยนี่ แค่นี้ ก็วาง น้ำก็จะเหลือนี่ จะไปดูมันครับมันไร้ประโยชน์ ก็ต่อไปให้ท่านผู้ชมวางแบบนี้ ก็ วางแบบนี้ แบบนี้ โอ้เสียง อีเหี้ยมึงตกใจ นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นี่ปืนเลเซอร์ สามารถดักเราได้เดี๋ยวเปลี่ยน game mode นะ ดู เอา เอาเดี๋ยว หน้าแตกเลยกู ยิงกรูนี่ไง เนี่ยเอือ แกะมาแงบกำลังกินหญ้า เอือ นะ เห็นไหมครับตรงนี้มันไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวให้ตัวอะไรมา ก็ไปเลี้ยงหมูเหรอดิ เอ้าไม่เลี้ยงหมูน่ะ นะ มันเล็งแต่พวกเรานะ มันก็เล็งไอ้หมูหน่อยบึ้ง ไอ้หมูนะอุ้ยเนาะอะ ปรับเกม โหมด นะครับอ่ะก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับอ่าถ้าได้ยินรถผ่านก็ขออภัยด้วยนะครับอ่า นี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับอ่ะบายบาย อ่าก่อนจากลากันไป อย่าลืมเอามือไปแตะที่ ปุ่มคำว่าติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับอ่า ก็ สามารถไปคอมเมนต์ได้ที่ใต้อันนี้เลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ